สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วเด้อค่ะ พี่สาวน้องสาวคุ้มพันธ์อันนี้ป้าดอกลามป้าดอกว่ามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าจอยสวัสดีค่ะ ป้าทองจันทร์น้องเตือนใจสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เออ พี่น้องโคมพันธ์เด้อค่ะมื้อนี้จีมากินข้าวต้มให้เป็นเบิงเนาะ
จ้า
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดข้าวต้มมื้อเนี้ย
โอ้ยก็ยายดอกล่ำคือเก่า
พี่ดอกล
อ๋อป้าดอกลามนี่สายสายของหวานสายข้าวต้ม
ละ บ่แม่นหยังดอกอันน้องน่ะพากันเคลียร์เขาแล้วอ้ายเลยถือโอกาสห่อข้าวต้มไว้
ำน้องตาเขา
เออว่าน้องเมยเนาะอืม
เออ น้องเมื่อยเรายี่เฮ็ดหวานไว้ให้กินซะนู่นเนาะ
เออ อันเมื่อวานนี่กะ
นี่อย่างไร
มันเผา
เออมันเผาบ่ได้เฮ็ดฮอด
มันเผา
ข้าวหนึ่ง
หวานมันเบิดก่อน
อะ
หนึ่งไว้เรากิน
พี่น้องกันเลยได้เบิ้งแค่ฟานเนาะ
นึ่งไว้เรากินเลย จ้า
เออ
แค่ฟานมันเผานะพี่น้องเขามาติดตามมาเบิ้งขอบคุณหลาย
จ้า จ้า
ๆเด้อค่ะเอาเอาบอกวิธีการ
มื้อนี้มื้อนี้ก็
เฮ็ดจังไดเอา
ก็ไปฮอด
เอาแกะออกก่อน
ไปฮอดนะก็ไปแช่
เออเอาเอา
แกะออก
เขาแล้วก็
เออ
อันบ่มุมดอกดินคือเก่าละเอาดอกดินใส่
เฮ็ดจังได เอาเข้าดอกดินใส่ทีเอาเปิดเปิดลูกเปิดเปิดเปิดไปจ้อยน้องสาวเปิดกินคนละ
อัน ห่อใหญ่
ฟ้า
ใหญ่
เบิ่ง
เป็นไง
เด้อจ้ะ
ดูเบิ่งดู
นะบ่
ห่อใหญ่
ป
น้องบัด
มัน
าดเนี่ย
ใหญ่
ได้กินเบิดปอเนาะ
ตาแซ่บหลาย
อัน บ่แม่นเขาวกำหรอกแม่นบ่
เขากำบ่อันนั่น
เขา
อัน
ดอกเป็น
กำก็
กำกำลัง
เขาดอกดิน
มีอยู่ยังบ่ทันได้
นั่นกำลัง
จ้ะ
เฮ็ด
แต่แต่ว่านี่เอาเอาเข้า
ตากอยู่
นี่เอาเอาดอกดินใส่ยัง
ดอกดินใส่ เอาดอกดิน
เพิ่นว่ามันเป็นยาหนำ
ก่อน
เออเพิ่นว่าเป็นยา
มันเป็น
มันเป็น
ตีเบิ่งดู
สมุนไพร
ยาหนำค่ะเป็นสมุนไพร้
เพื่อพี่น้องโอ ตาแซ่บถึง
ก็เลยเอาใส่
สา
อื มปาดเบิ่ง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 
ข่อยก็ก็ที่ได้กินให้เบิ่งแล้วบัดนี้
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งมันก็ที่เป็นสี เอาเอาดอกดินเฮ็ดจังไดก็ปั้นดิ
ปั่นปั่นเรา
ตากแห้งปั้น
เอาน้ำเอาน้ำ
เอาน้ำแช่เข้า
ปั่นเอาน้ำมันแช่
พอตากแห้งเอามาสุดๆแล้ว
เออ
เอาสุด
ก็ปั่น
เออบอกบอกเพ้นแน่บอกเพ้นแน่เฮ็ดใดเอาน้ำ
ๆจะเอาเอาต้น สุดๆนั่นละเรามาปั้นเอาน้ำไว้
ดอกดอกบ่แม่นต้น
เออ เออ
อันอันถึงดอกถึงต้นนั่นละ
เรา เราวันนี้เฮ็ดใด
ก้าน
เรา
ก้านกับดอก
นึ่งที่บัดเนี่ย เอาไป
เราก็เอาปั้นใส่ตู้เย็นไว้บัดนี้ก็มาแช่เข้า
แซ่กับเขา
แช่เข้าแล้วก็เอาน้ำไอ้ใส่น้ำคันอยากให้มันดำดีนะพอหนึ่งพอได้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเนี่ย
โอ้เออ เออ
เอาหอยเลย
เออเออ เออ
น้ำน้ำที่ในขวดนะ
จ้ะ
เอาแช่ตู้เย็นไว้นะบ่เน่าบ่เสีย
แซ่บเลยแม่นบ่เออ
แซ่บเป็นสี
สูตร
งามปันหยัง
ตีสูตรเด้อปะเนี่ยป้าสูตรสูตรเฮาเฮาใส่ข้าวเท่าใดให้ใส่น้ำตาลเท่าใด
จ้ะ สูตร ใส่พอประมาณผู้ใดอยากได้หวานก็เอาใส่หลาย
พูดแบบหวานก็ใส่
เออ
จ้า
น้ำตาลหลายแล้ว
ใส่เกลือนำ
เออ
แต่
ตีอืม
คัน ยายดอกล่ำนะบ่อยากเฮ็ดหวานหลายเฮ็ดพอเป็นรสเป็นชาตินี่ละ
อืม โอเคค่ะ เอากินบ้างดูปะเนี่ยเอาแซ่บบ่เอากิน
จ้า โอ้ก็ว่าเบิดเท่านั้น้ละผู้เฮ็ดนะ
โอ ยบ่ตอนนั้น <laughs> แซ่บบ่เตียนใจ
อร่อยอร่อย
นี่ค่ะน้องสาวลาเออ น้องสาวลานี่กับป้าจอยพี่สาวคนกลาง อันนี้พี่สาวคนโต พี่น้องโคมพันเบิดทั้งสามคนนี่แหละค่ะ พี่น้องมีซ้ำนี่ละซีกับโคมพันค่ะ
ได้กินข้าวได้อีกบ่เนาะบัดนี้
ได้เออ
เจ้ายิ้มยิ้มเบิดไปกินข้าวได้บ่
ได้ อืม ได้ได้ปาด่
แซ บแซ่บพี่น้องเอ้ยอยาก
กะเฮ็ดกีบใหญ่โพดเนาะพวกปาด
เอาเฮ็ดผู้เดียวยันมันบ่แล้วไง
บ่อิ่ม
ยันบ่แล้วง่าย <laughs> เฮ็ดกินเด้อค่ะ พี่น้องเฮ็ดกิน นี่ค่ะ
ข่อยว่าไอ้ไอ้ดอกลำน่ะไปไหน
ไอ้ข่อยเสียไปไหนไอ้ดอกลำเถอะ
ไอ้ข่อยเสียไปไหนก็บ่มาเกี้ยเขาซอยน้องว่าซั่น
ตัวบัดหมาหมาพร้อมข้าวต้ม
เต
วันนั้นเราหอบก็ต้มมัน
ถาดนึง
ปาดหมาพร้อมข้าวต้มเต
จ้า
หักเด้อ
อืม
หักครอบครัวหักน้องหักน้องละเฮ็ดไว้ให้น้องให้น้องกินก็ดีใจกันนะกันเห็นน้องกินนะ
อืมแมน แมน อืม แมนอยู่ นี่แหละค่ะ ความรักความผูกพันของครอบครัวครูพันตุลากันค่ะ พี่น้องสายสัมพันธ์ สารสายใยรักค่ะ พี่น้องฮักกันค่ะ ลูกพ่อแม่นี่แหละค่ะ ก็มีความ
ใจฮอดไหนพอได้เนี่ย
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ FC พุทธปาดมากินน้ำกันเด้อค่ะคันอยู่ใกล้กันก็จะเอาไปส่งเด้อค่ะ
แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยจะเอาไปส่งอยู่เด้อกัน
แซ่บหลาย
ใกล้กันก็ได้อยู่ไกลกันพวก FC อะ
อือฮึ
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ เอาป้าดอกฝากติดตามช่องเราค่ะ ช่องครูพันตุลาการฝากขอบคุณพี่น้องอืม
จ้า ก็ฝากกันติดตามช่องครูคำพันธ์อีกคือเก่านั่นละจ้า
จ้า
เยี่ยมชมให้เรา
น้องสาว
น้องสาวใหญ่ดอกลำนี่ละ
กับก็เป็นวิธีการดำรงชีวิตของครอบครัวครูพันธ์นี่แหละค่ะกับไออ่าคนที่ผู้แสดงกับที่มีครอบครัวครูพันธ์นี่แหละค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตของครอบครัวครูพันธ์ค่ะ ทุกคนเลยค่ะ ที่ออกคลิปในช่องครูพันธ์ค่ะ ที่เป็นสมาชิกในครอบครัวครูพันธ์เด้อค่ะ เด้อ
แซ่บแซ่บโอ้ยอยากให้ได้กินน้ำกัน
ค่ะ เอาป้า น้องเตือนใจฝากฝากติดตามช่องขอบคุณ FC ขอบพระคุณ FC ด้วยค่ะ ขอบพระคุณ FC ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เออว่างใด
ตามช่องของครูคำพันธ์ตุลากันค่ะ
เออ
ของพี่สาวค่ะ
ก็จะมีน้องเตือนใจนั่นแหละอยู่ด้วย
แล้วก็จะถือยาสาด้วยจ้าเว้าอย่างไปก็ได้
ว่าไปตัวก็ได้สิ
เว้าไปทั่วก็ได้ เว้าไปตามธรรมชาติค่ะ
ตามธรรมชาติค่ะนี่แหละคือวิธีเนาะ
จ้าตามธรรมชาติ
อยู่กินจังซี่เนาะ
วิธี เออ วิธีการดำรงชีวิตตามธรรมชาติของครอบครัวคมพันธ์เออ
อยู่แบบนี้ก็เว้าแบบนี้ค่ะเพราะว่าอยู่ไงกินไง
อยู่ง่ายกินง่ายตามภาษาบ้านเฮานี่ละเนาะอืมโอเคค่ะ
จ้า
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ อันนี้อีหยังเนี่ยป้าอีหยัง
ทั่วผูว่าถ้ามีแนวกลับเราก็เลยเก็บมา
เก็บมาจาก
เก็บมาจากนั้นละ
เออ อันนี้ก็ป้าดอกล่ามเป็นคนปลูกด้วยค่ะ นี่ค่ะ ป้าดอกล่ามเป็นคนปลูก อันนี้ก็
ยุกยุกมาช่วยเราแม่เขา
ป้าด เตียนเตียนปอกให้ไอ้ายกินจะกีบนะ
เอาขีบน้อยๆเท่าละที่กินบ่ไหว
อ่าอีกจะกีบนึง เออเอามาจะกีบเนี่ยเป็นนั่งใด
พอประมาณนะ
เออเอามามามาจะกีบนึงไงอยากกินเนาะเห็นไอ้ายเห็นน้องกินก็ได้
น้องเมื่อยๆเนี่ยโอ้ไปกินและแซ่บหลายมีหยังหลายเนาะ
เออ ขอบคุณหลายๆขอบคุณ FC หลายๆเออ
ก็ดีใจกันบ่บัดนี้นะพ่อแม่
แมนแมนแมนนี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องมากินกับคุ้มพันเด้อ
มาทายพี่ดูก่อนยัง
อื มแซ่บ
เดี๋ยวพูดมาเขาขึ้นเล่าบัดนี้
มาพี่
หวานจ้วยจ้วยค่ะพี่น้องเนี่ยอืมแซ่บหลายค่ะ
บ่หวานหลายเอาพอดีพอ
อืม
เพราะอร่อยอร่อย
อืม
อร่อยค่ะ อืมแซ่บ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 
บ่หวานเกิน
บ่ให้หวานหลาย
นี่ค่ะ อร่อย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันโคมพันก็
ใส่แต่ว่าสองหวด
ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการงานที่ทำทุกอย่าง เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ